สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนผมให้ฟังเพื่อนผมเขาเลี้ยงแกสบี้ในกรงวันหนึ่งก็เกิด เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ขาน้องแกสบี้เดินผิดปกติเขาก็เลยไปตรวจสอบดูปรากฏว่าน้องมีอาการตกใจแล้วขาไปติดกรงเลยพาไปหาหมอเลยครับทีนี้ว้าวุ่นกันเลยกลางดึกหมอเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจออกมาแล้วปรากฏว่ากระดูกขาน้องแกสบี้ร้าวสาเหตุหลักก็เกิดมาจากตัวกรงที่ไม่เหมาะกับเท้าของน้องแกสบี้นั่นเองครับผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนได้ลองใช้ Nature Wood ของ w o r s l e Laga เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ของ Nature Wood ตัวนี้เนี่ย มันมีความนุ่ม เหมาะกับเท้าของน้องแกสบี้มากๆที่สำคัญเลยนะครับ ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นเลย คือมันปลอดฝุ่นครับหลังจากเพื่อนผมได้ลองเปลี่ยนมา ปรากฏว่าอาการขาของน้องแกสบี้ที่ร้าวนั้นมีอาการดีขึ้นจริงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนะลองมาเปลี่ยนเป็น Nature Wood ตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ